สวัสดีครับ ผมนายบูรณพิพัฒน์ อินพมร ชื่อเล่นชื่อโก้ครับ เป็นมัคคุเทศก์น้อย กรมพัฒนาที่หนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมนายนิพัฒน์ช้างปิว ชื่อเล่นข้าวปั้น เป็นมัคคุเทศก์น้อยกรมพัฒนาที่หนึ่งครับ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนครับข้าวปั้น
ครับพี่โก้เราอยู่ที่สหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัด ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
ครับ เราจะพาเพื่อนๆมาชมพิพิธภัณฑ์สหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัด ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
ใช่แล้วครับ
สำหรับประวัติความเป็นมาของสหกรณ์โคนมหนองโพครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง มีกลุ่มเกษตรผู้เลี้ยงโคนมในเขตจังหวัดนครปฐมประสบปัญหาเดือดร้อนเกี่ยวกับการจำหน่ายน้ำนมดิบครับ
ใช่ครับ จึงได้ทำหนังสือกราบบังคมทูลในหลวงรัชกาลที่ เก้า ขอพระราชทานความช่วยเหลือแก้ไขปัญหาดังกล่าว
ครับ ซึ่งทรงโปรดเกล้าให้สร้างโรงผลิตนมผง และได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เพื่อก่อสร้าง
ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
ครับ และนี่คือผลิตภัณฑ์ที่ทางสหกรณ์ได้แปรรูปแล้วครับ
ใช่ครับ จะมีหลากหลายมากครับ ทั้งแบบถุงและแบบกล่องครับ
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ต่อไปเราจะพาเพื่อนๆไปทำความดีกันครับ ตามกันมาเลย
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจ